เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์
ครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นวาระที่3นะครับผม
ให้กับทางวัดมาตลอด ที่วัดหนองม่วง จึงเป็นโอกาสเชิญชวนให้กับท่านผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่าน
หรือเป็น EP 3 นะครับวันนี้ กิจกรรมการ หล่อพระของ
เพราะว่าการหล่อพระนั้นเป็นบุญใหญ่
วัดหนองม่วงเรานะครับ
การหล่อพระนั้นเป็นวาสนา
ทั้งหมดรวมเบ็ดเสร็จก็ 5วาระหรือว่า5 EP นะครับ
ชีวิตสำหรับทุกท่านทุกคนที่มีโอกาส
วันนี้เป็น EP ที่3นะครับผม
ทำการหล่อ
อนุโมทนาร่วมกันนะครับผมพี่ๆเพื่อนๆไทยก็ได้เดินทางมาถึง
แล้วก็ไม่ได้หล่อแค่องค์เดียวด้วย ทางวัดนี้จัดให้มีการหล่อพระใช้เวลาถึง 5 วัน
หน้าลานบุญที่พิธี งานหล่อพระ ตอนเช้าเนี่ยครับ
หล่อพระพุทธรูปสมเด็จประจำองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ถึง 5 องค์ด้วยกัน
9โมงเช้าก็จะเริ่มเทปูนนะครับรอจังหวะเวลาครับ นี่ EP ที่3ก็คือเห็นองค์ที่
ตอนนี้การหล่อพระเนี่ยี
ม
ต้องการให้ทุกท่านทุกคนได้มีมงคลเขาเรียกว่ามงคลชีวิตเนี่ย
แม่พิมพ์กำลังเตรียมการอยู่นะครับ แม่พิมพ์เตรียมการไว้แล้วนะครับผม
จริงๆแล้วมันสร้างกันได้ยาก การที่จะสร้างวาสนาว่าสร้างบารมีสร้างมงคลชีวิตให้เกิดขึ้นเนี่ย
3 โมงเช้านี่ก็จะมา ร่วมกันเทปูนหรือ
เราจะต้องกระทำบุญ
สายบุญ ร่วม
และสร้างกุศลสร้างบารมีให้ถูกต้อง
กิจกรรมร่วมกันนะครับพี่ๆเพื่อนๆองค์ที่ 3ครับ
ในวันนี้นะครับทางวัดก็จัดให้ทุกท่านทุกคนนั้นต้องการที่เป็นสิริมงคลชีวิต
โครงการ หล่อพระ 5 พระองค์นะครับผม ส่วนที่เหลือมองเห็นฐานอยู่นู้นครับก็เป็น
โดย นะครับ จะนำพระพุทธรูปเล็กๆ
องค์ที่ 4ที่ 5เรื่อยไปยันถึงตะวันออกครับ
เพื่อที่จะได้บรรจุใส่
ด้านตะวันออกก็เป็นด้าน
ในพระพุทธเจ้าที่สร้างขึ้นมานะครับ
องค์ที่ 5 นะครับ เป็นองค์สุดท้ายทางด้านองค์ที่
สำหรับทุกท่านทุกคนนั้นนะครับ
5 แต่จะเป็นองค์ที่1 นับมาพอทำกิจกรรมเสร็จแล้ว
ก็จะมีสนนราคาเรียกว่าเป็นราคาบุญให้ทุกท่านทุกคนนั้นได้เลือกทำบุญเพราะว่า
ก็มาดูมาลุ้นกันอีกทีครับ ครับวันนี้ก็กิจกรรม 3โมงเช้า
บางท่านบางคนนั้นอาจจะ ได้ทำบุญสร้างกุศลบูชาพระกำลังวันท่านเกิดวันอะไร
9 นาฬิกานะครับผม เวลา 09 นาฬิกา
ก็สามารถที่จะ
ก็จะได้เริ่มกิจกรรมอีก
นำวันเกิดของท่าน
เป็น EP ที่3นะครับองค์ที่ 3 องค์นี้
นะครับบรรจุเอาไว้
องค์ที่2อยู่ที่นี่ครับแกะแม่พิมพ์ไปแล้ว
ในพระพุทธปฏิมากร
องค์ที่1อยู่นู้นครับ
ถึง 5 องค์นะ
เริ่มต้นองค์ที่ 1ที่ 2
แล้วก็ราคาบุญนั้นนะครับก็จะมีราคาบุญ
ที่ 3นะครับ แล้วก็จะไป
อย่าง
องค์ที่4และที่ 5รวมเป็น
เรียกว่า 199 บาท
หล่อพระ5พระองค์นะครับผมพี่ๆเพื่อนๆ
ละ พระประจำวัน
ของวัดม่วง ของเราวันนี้นะครับ
นะ แล้วก็สำหรับพระพุทธรูปนะก็จะมีราคาถึง
จะไปจบสิ้นวันที่ 16 นะครับ วันนี้วันที่
299 บาทเป็นราคาบุญนะ
14 นะครับผม
เป็นราคาบุญที่เป็นสิริมงคลสำหรับทุกท่านทุกคนที่จะได้นำมาซึ่ง
วันที่ 14 สิงหาคมพ.ศ. 2566 นะครับ ร่วมกิจกรรมร่วมกัน
การหล่อพระในวันนี้นะครับ
กิจกรรมพิธีเทปูนหล่อพระ
แล้วก็ท่านใดที่จะได้ร่วมอนุโมทนา
ชำระหนี้สงฆ์หรือหล่อพระ5 พระองค์นะครับตามที่
ในการบริจาค
ได้
เป็นเจ้าภาพอิฐหินดินทราย
บอกบุญไปนะครับตั้งแต่เริ่ม EP แรกหรือว่า
ก็สามารถบริจาคได้แล้วแต่กำลังศรัทธาด้วย
เริ่มคลิปแรกครับ ร่วมบุญร่วมกุศลกันด้วยกันนะครับพี่ๆเพื่อนๆ
สำหรับทุกท่านทุกคนที่วันนี้มีความตั้งใจ
พยาหล่อให้ได้ถึง5 องค์เลยนะครับ
มีเจตนาที่จะมาสร้างบุญสร้างกุศล
<laughs> หล่อถึง 5องค์แล้วเอาบุญมาฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน
นะครับบางท่านบางคนมาตั้งแต่วันแรก
ไว้ไปผ่านมาจะลืมเข้ามา
นะแต่ บางท่านบางคนนั้นนะครับ
เติมเต็มให้ทางวัด
มีโอกาสได้มาเพราะว่าวันนี้ได้บุญ
ห้วยม่วงของเรานะครับหนองม่วงครับหนองม่วงวัดหนองม่วงของเราด้วยนะครับแก้ไขนะครับ
ท่านประธานใหญ่ นะเป็นครอบครัวของ
หลวงพ่อบอกว่ายินดีต้อนรับทุกท่านญาติโยมสายบุญ
อินทวังโส นะที่ ได้นำครอบครัวด้วยศรัทธา
ที่เข้ามา แวะเวียนหรือว่าขอพรหลวงพ่อใหญ่
นำมาซึ่งการสร้าง สิ่งที่เป็นมงคลชีวิตให้ลูกหลานนะครับ
นมัสการ ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ภายในบริเวณวัดนะครับผม
ซึ่งเป็นญาติพุทธญาติธรรมนั้นมีโอกาสได้บูชานำมาซึ่งการประดิษฐานให้ความศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นณที่วัดนี้
ครับ อนุโมทนาร่วมกันนะครับไปครับ ไปดูตอนนี้ช่างได้นำปูนมาลงไว้แล้วนะครับผม
นะครับ
เป็นประมาณเนื้อปูนเท่าไหร่
ในวันนี้นะครับ
กี่กระสอบเดี๋ยวไปถามกันครับ
ก็
ใครก็เพิ่งมาถึงตอนเช้า
ท่านใดเกิด วันอาทิตย์ก็ได้นำพระถวายวันอาทิตย์ไป
สังเกตได้ที่โต๊ะรับรองก็ยังไม่มีแขกเข้ามาเท่าไหร่นะครับ
แล้วก็เขียนชื่อเขียนนามสกุลให้เป็นมงคล
ก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะครับผม
เมื่อสมัยก่อนๆเนี่ยการหล่อพระนั้นเป็นประเพณี
ไปครับไปดูเนื้องานข้างในภายในประรำพิธีกันนะครับผมพี่ๆเพื่อนๆ
เป็นวัฒนธรรม ของศาสนาขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธนะอย่าละโอกาสเลยเพราะว่าวันนี้เป็นโอกาสที่ดีเขาบอกมนุษย์เราเนี่ย
ครับส่วนพระองค์นี้ก็
โอกาสดีในการทำบุญบางทีบางครั้งนะครับหายากเหมือนกัน
ที่ สร้างแล้วประดิษฐานไว้ที่
นะเพราะว่า
หน้าด้านตะวันออกของ
บุญใหญ่ๆแบบนี้บุญที่เราไม่เคยทำมาก่อนแบบนี้
ศาลานะครับศาลาหลวงพ่อใหญ่
นะ
ก็อยู่ด้านตะวันออกนะครับผม
มันสามารถที่เราได้ทำ
ครับ
ก็มันเป็นกำไรชีวิตเราด้วยนะด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ย
เป็นปาง
นะพระครูวินัยธร สายันสุภัทโทเนี่ย ท่านเป็นพระสงฆ์ที่
ปางธุดงค์นะครับประมาณธุดงค์ปางธุดงค์
เรียกว่านักพัฒนาถ้าหากว่าเป็นฆราวาสก็เรียกว่าเป็นผู้นำนักพัฒนา นะ ศาสนาขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะยังลุล่วงไปแค่ 2,500 ปุ๋ยน้อยนะมันจะโตได้ยังไง
ครับส่วนนี้ก็เป็นของ
นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกท่านที่มาแล้ว
หน่วยงานหรือว่าร้าน
โอกาสที่ ท่านจะได้ทำนะเพราะว่าจะเริ่มพิธีอันเป็นมงคลก็จะอยู่ในช่วงเวลา
SBC Pack นะครับวัสดุ ได้มาส่งวัสดุหรือปูนซีเมนต์นะครับ
9:09 น.
วันนี้มากี่ลูก
อาจจะเข้าสู่พิธีการ ในการหล่อพระองค์พระพุทธเจ้าองค์ที่สาม
40ลูก2ตันใช่ไหมครับ40 ลูก2 ตัน บอกมา40 ลูก2ตันนะครับ FCC Pack
นะ แล้วก็ ทุกท่านที่มาแล้วถือว่าท่านเป็นมนุษย์ที่โชคดีนะเพราะว่ามนุษย์ที่เกิดมาประเทศไทยเนี่ยที่มีความเลื่อมใสในศาสนาขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ในประเทศไทยนะ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ
พี่ๆเพื่อนๆครับปูนนั้น 40ลูกนี้ได้ประมาณ
80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะนอกนั้นก็จะมีการเลื่อมใสศาสนาอื่นๆ
เนื้องานออกมา 2องค์นะครับ2 องค์ทีเดียวนะครับ
เพราะฉะนั้นคนที่มาในวันนี้ก็จะนับจำนวนได้นะ
40 ลูก 2 องค์ ที่การหล่อ ถามช่างบอกว่าหรือถามผู้ที่รู้ว่า
ก็คงจะไม่ถึงพันหรอก บางทีอาจจะมากกว่านั้น
ปูน 40 ลูก
เป็นมนุษย์ที่โชคดีที่มีโอกาส
พระองค์หนึ่ง มีก
ได้เข้ามาสร้างบุญสี่ร้างกุศลในการสร้าง
ลูกที่ใช้เนื้อปูนนะครับ อยู่ประมาณ
พระพุทธเจ้าให้เกิดขึ้นเพื่อให้ชาวพุทธ
25ลูกนะครับ พี่ๆเพื่อนๆ 25ลูก
ตั้งแต่รุ่นของพวกเราบุญนั้นได้เกิดด้วยศรัทธานะ บุญไม่มีราคาหรอกแต่เราตั้งที่เราตั้งราคาเป็นราคาบุญเผื่อทุกท่านไม่เข้าใจนะ
สังเกตที่โต๊ะรับรองนะครับพี่เพื่อนๆ ก็ยังไม่มีแขกมาพร้อมเพรียงกันนะครับเวลานั้นยังมาไม่ถึงนะครับ
การทำบุญเนี่ยบางทีบางครั้งนะบางท่านบางคนเนี่ย บอกให้ทำ
เวลานั้นยังเช้าอยู่นะครับ
199 บาทเนี่ยบางคนก็บอกโอ้
ด้าน ที่รับรองพระนุเถรานุเถระ
199 บาท นะ ฉันจะทำสักหมื่นสักแสนสักล้านฉันยังทำได้ฉันมีทำ
ที่อาสนะก็ยัง ไม่ได้เวลาครับยัง
นะ แต่บางคนพอประกาศเข้าไปบอกว่า
แต่พระนุเถรานุเถระบางองค์ก็
199 บาทเนี่ย
ได้เดินทางถึงพื้นที่เป็นที่เรียบร้อย
นะฉันมีอัตรามาแค่ร้อยตั้งใจมาทำบุญแค่ร้อยเดียวนี่ทำได้ไหม
รอแต่เวลานะครับผมพี่เพื่อนๆ
ทำได้
EP นี้เป็น
นะ
EP ที่3นะครับ
20 บาทก็เป็นบุญนะคุณพ่อคุณแม่นะครับทุกท่านทุกคน
องค์ที่ 3ครับ เป็นวาระที่ 3ที่จะ
นะครับ เอามาทำบุญเอามาสร้างกุศลเอามาสร้างวาสนาบารมีให้เกิดขึ้นสำหรับตัวเราสำหรับในวันนี้นะท่านที่เดินทางมาแล้วพระครูวินัยธร
ทำพิธีการหล่อวันนี้นะครับ จะไปสิ้นสุดวันที่ 16นะครับผม ครับส่วนนี้ก็พระนุเถรานุเถระบางองค์ก็ได้มา
สายันสุขโท นะทุกคนที่เดินทางมาถึงแล้ว
ถึงพื้นที่แล้วครับแต่รอเวลาเท่านั้นนะครับผมรอเวลาที่จะ
นะครับ ก็ขอชี้แจงด้วยแม้แต่คณะสงฆ์ทุกรูปนะ
ขึ้นนั่งภาวนาจิตครับ
บุญตรงนี้เป็นบุญใหญ่เป็นบุญที่ทำยากแล้วก็เป็นบุญที่บางทีบางครั้งเราไม่มีโอกาสได้ทำเพราะนี้การสร้างพระเนี่ย
หรือว่าเจริญพุทธคุณธรรมคุณ ส่วนเจ้าภาพบางส่วนก็ได้เดินทางมาถึง เป็นบางส่วนแล้วนะครับผมพี่เพื่อน
บางคนแม่โบราณเขาบอกว่าการสร้างพระพุทธนั้นจะต่ออายุต่อชะตาต่อวาสนาต่อบารมีให้เกิดขึ้นสำหรับตัวเรา นะ
ครับพี่ๆเพื่อนๆกิจกรรมนั้นได้เริ่มขึ้นแล้วครับเทปูนหล่อพระนะครับ ญาติโยมก็ได้ยืนตามแถวเพื่อนำปูนใส่กระป๋องเรียงลำไปที่องค์พระนะครับชมไปด้วยกันครับ ครับส่วนปูน ก็ได้ลำเลียงตามสัดส่วนไปแล้วนะครับพี่ๆเพื่อน อนุโมทนาร่วมกันนะครับสาธุสาธุครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆ แถวนั้นได้ยาว ไปนู้นเลยครับองค์พระ กิจกรรมนี้ทุกวันเลยครับตั้งแต่วันที่12มานะครับไปบรรจบวันที่16นะครับผมพี่ๆเพื่อนๆ แถวยาวทีเดียวครับ ไม่มีเว้นว่าง ญาติสายบุญได้ลำเลียงปูนไปที่องค์พระพร้อมกันครับ อนุโมทนาร่วมกันนะครับสาธุสาธุสาธุ
14 ท่านนะ เอาผู้ใหญ่บุญมาภูพังมาเร็ว เรียงไป โยมลุงนิดมา ตัวแทนของพี่น้องชาวหนองม่วง อีกสองท่าน อีกสองท่าน จากของพระองค์อยู่ไหม เอาพี่น้องชาวหนองม่วงสักสองคนนี้ตัวแทน ไม่ต้องโยม ปีชาไม่ต้อง เอาถวายเลยครับถวายเลย โอเคเลย เอาคุณโยมนั่งที่เดิมนะนั่งที่เดิมเพื่อจะเตรียมกรวดน้ำแต่ว่าก่อนจะกรวดน้ำเดี๋ยวพระคุณเจ้าท่านจะสวดพรพระ ให้คุณโยมได้ฟัง คุณโยมป้าบุญเตียง นั่งที่เดิมนะนั่งที่เดิม เดี๋ยวฟังพระเจริญพุทธมนต์พรพระ ให้คุณโยมได้เพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลแล้วก็รับพรในคราวเดียวกันเสร็จจากพิธีตรงนี้ก็ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปฉันพระตาหารเพล นะครับ ก็เจริญพรขอขอบคุณคุณโยมแม่บุญเชียง อินทวังโสและคณะจากอำเภอหนองมะโมจังหวัดชัยนาทที่มาร่วมเป็นเจ้าภาพ หล่อพระในวันนี้ และคณะของคุณโยมสันติ วิชุชนินทร กับคุณโยมชลีอนุชลีอินสว่าง ที่เป็นเจ้าภาพ ให้กับองค์ที่5วันนี้ มาถวายด้วยก่อนเพราะว่าวันที่16ท่านไม่ว่างก็มาถวายวันนี้เลยนะครับมาทำพิธีประกอบพิธีวันนี้
ลำดับจากนี้ไปก็ ขอเชิญญาติโยมทุกท่านจงตั้งใจกรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับไป แล้วก็รับ พรเป็นคาถามงคลจากพระเจ้าสืบต่อไป
ครับพี่ๆเพื่อนๆครับขณะนี้หลวงพ่อพระนุเถรานุเถระก็ได้ จบกิจกรรมเรื่องการพุทธคุณธรรมคุณหรือนั่งภาวนาจิต พร้อมเตรียม รับศีลให้ศีลให้พร แต่สาธุชนที่ร่วมบุญร่วมกุศล พิธีการหล่อพระห้าพระองค์ในวันนี้ครับวันนี้ เป็นวันที่3นะครับองค์ที่3วาระที่3เป็นวันที่14นะครับสิงหาคมพ.ศ. 2566นะครับ พรุ่งนี้วันที่15ก็จะหล่อต่ออีก1องค์นะครับผม จะไปจบสิ้นที่วันที่16องค์สุดท้ายนะครับอนุโมทนาร่วมกันด้วยนะครับสาธุสาธุสาธุ ครับขณะนี้เจ้าวาดหลวงพ่อก็ได้ เตรียมพรมน้ำมนต์ให้สาธุชนต่างๆ ที่ร่วมบุญร่วมกุศลพิธีการงานหล่อพระครั้งนี้ ไปพร้อมๆกันครับ การหล่อพระองค์ที่3วันนี้จบสมบูรณ์ด้วยดีครับเรียบร้อยดี ไม่มีสิ่งอุปสรรคใดๆเข้ามาขวางกั้นนะครับอนุโมทนาร่วมกับหลวงพ่อไปด้วยครับอนุโมทนาร่วมกับพี่ๆเพื่อนๆพี่น้องสายบุญที่เข้ามา เติมเต็มให้กับวัดหนองม่วงเรานะครับผม สาธุสาธุสาธุรับ น้ำมนต์ไปพร้อมกับ สาธุชนทั้งหลายที่ได้ทำกิจกรรมเสร็จสิ้นหลวงพ่อก็พรมน้ำมนต์ให้นะครับเพื่อเป็นพุทธคุณธรรมคุณ จะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ปลอดภัยทั้งไปและกลับโชคดีมีชัยด้วยนะครับสาธุสาธุสาธุ ครับพี่ๆเพื่อนๆกิจกรรมวันนี้จบลงด้วยดีด้วยความสวยงามทีเดียวครับทุกอย่างเรียบร้อย จบด้วยบริบูรณ์องค์ที่3หรือ EP ที่3วาระที่3นะครับสำหรับพิธีการงานหล่อพระวัดหนองม่วงวันนี้นะครับ พรุ่งนี้วันที่15มาหล่อต่อองค์ที่4ร่วมกันนะครับผม วันที่15วันพรุ่งนี้ก็จะหล่อเพิ่มอีก1องค์นะครับ จะหล่อต่อเนื่องไปถึงวันที่16นะครับ เป็นวาระสุดท้าย แวะไปผ่านมาอย่าลืมแวะเข้ามาวัดหนองม่วงนะครับเพื่อทำบุญบรรจุมวลสารหล่อพระชำระหนี้สงฆ์ไปในตัวด้วยนะครับสาธ
พี่น้องทุกท่าน นะครับ ไดุ้ ร่วมกันกล่าวุคำถวายภัตตาหารเรีกับพระภิกษุสงฆ์ตามเจตนาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
สาธ ครับพี่ๆเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้จะยาวไปนิด
ที่ได้วางแผนไว้นะครับ
เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล
เดี๋ยวให้ทุกท่านทุกคนได้
เป็นสะพานบุญเชื่อมโยงไปถึงพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน
กล่าวคำถวายภัตตาหารนะครับ
พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านถ้าเข้ามาชมคลิปนี้ก็คอมเมนต์หรือกดติดตามหรือกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไทยก็จะได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอครับ
ตั้งนะโมพร้อมๆกันทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมจะกล่าวนำเลย นะโม ตัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พรุ่งนี้มาชม EP ที่ 4 ต่อกันไปนะครับผมสำหรับวันนี้ท้ายสุดสุดท้าย
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ก็ จบไว้ประมาณแค่นี้ขอล่ำลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า จะได้นำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอนะครับ ท้ายสุดสุดท้ายไทยขอล่ำลาไปก่อนขอคำว่าสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย